Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักที ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
วีจี้อยู่ห้องเดียวกันแต่ว่าได้ถ่ายด้วยกันกี่โมง ไม่เราคือตอนแรกอะตอนแรกคิดว่าเราอะจะได้แยกกันแล้วใช่ปะจากแบบที่อยู่หออะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือสรุปว่าได้อยู่กันต่อก็เนี่ยเดี๋ยวใกล้แล้วอันเนี้ยใกล้แยกของจริงละดูไหมเพลง My Clara ยัง ดูแล้วคือแบบหนีวังมาเดบิวต์ของแท้อะคือสวยแบบสวยทั้ง MV แล้วก็มีอะไรมีน้องอองลีด้วยปะโห คือดีมากน้องอองลีเหมือนกามเทพน้อยแผงสอนแล้วทุกคนก็คือแบบเหมือนองค์หญิงหนีวังมาอะไรเงี้ยแล้วท่อนที่แบบเปิดมาตอนใส่ชุดขาวดำอะฉันแบบว่า ลูก น้องเป้ น้องเป้แรงมากเลยอะคือมามีไม่คิดว่าน้องเป้จะแบบน้องเป้แบบทำไมน้องเป้ใส่กระมุงจิ๋วแล้วน้องเป้ก็เต้นอยู่ตรงกลางแล้วน้องเป้ก็ คือมันมีแบบ คือลูกฉันโตแล้วจริงๆอะโอ้เออคือแบบปูมาฉันก็แบบว่าเห็นแหละก็รู้ว่าแบบเป็นน้องอองลีแน่คือเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นน้องหมดแล้วแล้วแบบพอเปิดหน้าเอาน้องอองลีมาตอนสุดท้ายใช่ปะโอ้โห อะไรเบอร์นั้นคือแบบ หูคือแบบน้องเป๊ะน้องแบบทำเกินตลอดเราแบบ คืออวยทุกคนเลยก็คือน้องฟอนก็คือแบบแล้วน้องฟอนก็เป็น baby ของพี่อีกแล้วเพราะว่าชุดที่น้องฟอนใส่ใช่ไหมที่น้องฟอนอยู่ตรงกลางเหมือนกันที่เป็นกระโปรงแบบว่าพับพับข้างบนอะเหมือน baby แพมเพิร์น้อยอะเหมือน baby แพมเพิร์น้อยอะน่ารักมีแต่กลิ่นนมผงเด็กแล้วก็พี่ป๊อปเหมือนพี่สาวคนสวยอะจังหวะที่แบบอยู่ตรงกลางทุกคนมาลุมคือแบบ พี่คนสวยขาอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบพี่ป๊อปคือเป็นคนที่ไม่ใช่โพลุงเป็นโพพี่สาวคนสวยขาอะไรเงี้ยนิกกี้คือเอาเงี้ยคือเบ้าแบบพระราชธารณีคือมองแล้วแบบ คือเฮ้ย เฮ้ย คือคนเราอ่ะมันหน้ารับตาตารับผมผมรับคิ้วคิ้วรับอะไรอ่ะคือสวยคือบาร์บี้เกินบาร์บี้ไปอีกประมาณแบบประมาณนึงอ่ะ <laughs> ดูแล้วขนลุกจริงทุกคนไปดู มีใครอีกน้องนิวน้องนิวคือน้องนิวก็คือโพ baby เหมือนกันแต่ว่าน้องนิวแบบดูโตขึ้น เยอะมากแต่ก็ยังเป็น baby อยู่ดีเราจะมาดู react พร้อมกันนะคะ ไม่หนูดูไปแล้วก็ดูอีกฉันจะมาแบบรีวิวเอาใหม่ทุกคนหนูจะทำคลิปรีวิวทุกคนไปใส่ให้ด้วยนะแบบรีวิวพี่แอบรีวิวไปแล้วเอาใหม่รีวิวใหม่อ้าวเราแบบเสมือน react แต่ว่าเราเก็บมาแล้วรอบหนึ่งเรามาเก็บ detail อีกรอบหนึ่งนะคะเปิดมาด้วยนะคะหนูจะเล่า story ด้วยนะคะก็คือว่า เป็นฉากที่มีปีกอันนี้เราก็จะเฮ้ยปีกอะไร แต่ว่ามันต้องแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพแน่นอนอะ อาจจะเทพสี่ตามาดลใจ นี่ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าเอก MV เป็นใครเราจะมาดูพร้อมกัน
ตอนฟังทำให้ฉัน
คนสวยมาก อ๋อน้องนิวกับสีฟ้าก็คือคนสวย โอ้ยน้องเป้อันนี้โต น้องเป้แบบช็อตกระโปรงโปโตโปโต ไปแล้วองค์หญิงหนีวัง ไปอ่ะ ปาเอย่าไม่เคยทำถึงเพราะปาย่าทำเกินตลอด เอามาแล้วแพมเพิร์สน้อย น้องฟอนต์เหมือนกับมาเทพน้อยที่ใส่แพมเพิร์ส แต่ทุกคนมีมงกุฎนึกออกปะทุกคนมีแบบดอกไม้มงกุฎก็คือว่าพี่จี้จะไปซื้อมาใส่บ้างเพราะว่าพี่จี้ก็อยากเป็นองค์หญิงหนีวังบ้างมาแล้วพี่สาวคนสวย แต่พี่ปอป่ะเวลาแบบได้จะได้ท่อนสวยตลอดใช่ปะแต่พอชีแบบทำออกมาชีจะเป็นแบบโพมักเน่อะงงพี่ป๊อปคะพี่ป๊อปแอป baby 18มากเขาชอบแอปมักเน่พี่ป๊อปอะ คือปาย่ารอบที่แล้วอะปาย่ายังทำท่อนแรปติดอยู่ในหัวพี่อยู่เลยแล้วรอบนี้ปาย่าจะมาเอาอะไรจากพี่อีกมิราเคิลก็ทำพี่หลอนไปหลายวันน้องฟอนก็คือ คู่กับของกินตลอดไป นิกกี้ส่องกระจกทำไม นิกกี้มาทำไมมาแล้วฉากพี่สาวคนสวยก็คือทุกคนจะมาลุมพี่สาวคนสวย ฉากนิกกี้ตุ๊กตาบาย มาแล้ว เป็นลาที่ฆ่ามาหมี่มาก น้องนิวน้องนิวถืออาวุธ มาแล้ว เบบีกรรมเทพมาแล้ว มาแล้ว องลีก็เบบี เบบีกรรมเทพ เบบีกรรมเทพเบบีกรรมเทพสร้างเทพเจ้าสร้าง Happy We Day นะคะไปฟังได้คาร่านะคะชอบดูเวลาคุณน้า react มากคือคุณน้า react เกินอันนี้คุณน้าดูมาแล้วหนึ่งรอบนะแต่คือคุณน้ามาเก็บ detail ให้ฟังดูจบแล้ว ได้รูปเพิ่ม6คน <laughs> คือถ้าให้หนู react นะก็คือพูดทั้งคลิปไม่ได้มีจังหวะแบบว่า <laughs> รับชม <laughs> เดี๋ยวไว้แบบออกไปจะทำคลิป react ให้ดูนะคะ react แบบเพลง BNK เพลง CGM อะไรอย่างนี้เพลง Kara อยากดูอีกเลยอ่ะมันสวยอ่ะมันเลิศคือมันทำถึงจริงเราต้องให้นะอันนี้เราต้องให้เขานะตื่นเต้นไหมจะได้กลับมาขึ้น Theater คือถามว่าตื่นเต้นไหม <coughs> มันคิดถึงบรรยากาศอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วแบบเป็นการขึ้นกลับมาขึ้นใหม่แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็คงอยากเก็บความทรงจำหรือแบบ moment ต่างๆครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะไปเต้นที่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้เต้นแบบนี้แล้วกับเพื่อนแบบแก๊งใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยพี่ช่วยหนูกดบัตรหน่อยค่ะกดยังไง พี่กดไม่เป็น เจนนิดโมบายอยากไปดูมากไม่รู้กดทันไหม ขอพี่นาย เธอจะเปลี่ยน unit บ้างไหม หมายถึงเปลี่ยนจาก unit อ๋อ หมายถึง locker room เหรอคะ หมายถึงเปลี่ยน locker room ไปอยู่อันอื่น เปลี่ยนค่ะ คิดว่า หุย เราจะได้เต้นครั้งสุดท้ายแล้วเหรอ แต่ว่าขึ้นครบทุกเพลงแหละ complete ละ แต่คิดถึงไอ้นี่เหมือนกันนะ stage ปาจิกะฮาจิมาริโออ่ะ เพราะว่าหนูอ่ะชอบ MC ใช่ป่ะ แล้วเหมือน stage นั้นนะมันจะมี gap ที่ได้ MC อ่ะเยอะก็เลยชอบ รู้สึกว่าแบบแต่ละรอบมันก็ไม่เหมือนกันใช่ป่ะ มันก็จะแบบ improvise กันไปนู่นนั่น แล้วก็มี activity อะไรเงี้ย รู้สึกว่าสนุกดี แล้วก็ทุกครั้งที่มันตลกดีอะ N5 Oshi เหรอ บอกเลยว่าทุกคนอะรอบเนี้ย position อะด้วยความที่คนมันลดใช่ไหมคะ position มันก็จะเปลี่ยน บอกเลยว่า N5 Oshi เดือดมาก หนูรอมานานมากที่แบบ เพราะว่ารอบเก่าอะ N5 Oshi อะมันอยู่ค่อนข้างหน้าใช่ปะแล้วแบบมันเร็วเกินอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่ารอบเนี้ย position แบบโอเค บวกกับว่าเพื่อนข้างๆตึงมาก ก็เลยแบบได้ เดี๋ยวจัดให้แบบ combo นะคะ <laughs> แบบคนข้างๆตึงเกินอะนึกออกปะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.